สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วในรายการ C THRU นะครับ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีงานอีเวนต์รายสำคัญของโลก Enterprise ไอ ที ก็คืองาน Cisco Live รอบนี้ผมก็เลยเชิญคุณเอ็กซ์ที่เคยคุยกับเราแล้วในรายการ C THRU ก่อนหน้านี้มาคุยกันอีกทีนะครับว่าในงาน Cisco Live ปีนี้มีอะไรครับ สวัสดีครับคุณสมศักดิ์ครับสวัสดีครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ หลังจากครั้งที่แล้วที่เราคุยกันเรื่อง WebEx ไป
อ่าใช่ครับ
วันนี้งานเปิดตัว Cisco Live ครับ เริ่มจากยังมี WebEx ที่พัฒนาต่อเนื่องออกมาอยู่
อ่าครับผมเห็นอยู่ว่าช่วงนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยเราหลายคนก็ทำงานจากที่บ้านเยอะขึ้น
ใช่ใช่
นะครับแล้วเราก็มีปัญหาอย่างผมเนี่ยพบอย่างหนึ่งว่าเมื่อก่อนเนี่ยสมัยอยู่ออฟฟิศเนี่ยเราก็อยากประชุมกันเรื่อยๆนะครับมีมีคนอยากประชุมแต่ว่าติดปัญหาว่าห้องประชุมไม่พอเราก็โดนจำกัดว่าเฮ้ยห้องประชุมเนี่ยเราจะประชุมได้เท่านั้นเท่านี้เราก็เอ้ยห้องประชุมไม่พอต้องเลื่อนไปต้องรวบหลายครั้งเข้าด้วยกัน
ครับ
แต่ว่าพอเรา work from home เนี่ยครับเราก็พบปรากฏการณ์ใหม่ว่าห้องประชุมไม่จำกัด
ใช่ ทุกอย่างก็กลายไปอยู่ในห้องประชุม
อ่า อ่าครับ
video conference หมดเลยอ่าห้อง
unlimit ครับก็คือกดนัดได้เรื่อยๆไม่มี
unlimit
limit เลยนะครับ
ความโหดกว่านั้นคือจะค่ำขนาดไหน จะเช้าขนาดไหนก็นัดประชุมได้ครับก็ก็จะโหดนิดนึงกับสำหรับคนที่แบบมีงานรัดตัวหน่อยอะไร
อ่าครับครับ ใช่ครับทีนี้ผมก็เลยเห็นในงานรอบนี้เนี่ย Cisco ก็เริ่ม address ปัญหานี้เริ่มรับรู้ว่าคนใช้ Product WebEx มากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยแม้จะ happy กับคุณภาพของบริการก็ตามทีเนี่ยครับแต่ว่าก็เริ่มเศร้ากับตัวเองนิดนึงว่าทำไมมันประชุมเยอะจัง
จริงๆ ในรายงานของฝั่งแอดมินของฝั่ง WebEx ครับจริงๆ เราเห็นว่าแบบ user ไหนที่เข้าประชุมบ้าง
ครับ
เวลาไหนบ้าง ห้องประชุมในองค์กรของเราเปิดไปกี่ครั้งแต่ว่าฟีเจอร์ใหม่ที่
ครับ
introduce เข้ามาเนี่ยเราเรียกว่า personal insight
ครับ
ซึ่งจะทำให้ตัวเองเนี่ยเห็นในมุมมองของตัวเองด้วยว่า
อืม
เอ๊ะ เราเองเนี่ยประชุมเยอะไปหรือเปล่า
ครับ อ่า
อ่าเวลาส่วนตัวคุณหายไปหรือเปล่า เวลาทำงานของคุณผิดเวลาจากเดิมไปมากหรือเปล่าอ่าใช้เวลาอยู่ในห้องประชุมที่เป็นห้องประชุม
อ่า อืมครับ
WebEx เยอะเกินไปหรือเปล่าอ่าก็มีเรื่องนี้เข้ามาด้วย
ครับ ครับ
ผมว่ามองว่าทำให้แบบเตือนตัวเองได้ด้วยว่าเอ้ยเราทำงานมากเกินไปเพราะว่าจริงๆประชุมที่ไหนก็ได้แม้จะอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าแม้จะอยู่บ้านอะไรเงี้ยทุกคนก็คิดว่าทุกคนเข้าประชุมได้หมดก็ instant ห้องประชุมเดี๋ยวนั้นเลยอะไรเงี้ยครับแต่ว่าในความเป็นจริงคงกระทบการใช้ชีวิตของเราไปด้วยอะไรเงี้ยครับว่าอาจจะอยู่กับหน้าจอมากเกินไปหรือว่าโฟกัสกับสิ่งที่เป็นเป็นงานมากเกินไปจะทำให้
อ่าครับ ครับ
balance ของชีวิตมันมันมันเสียไปอะไรเงี้ยครับ
อืมครับ อย่างรอบนี้เนี่ยนอกจากตัว People Insight เนี่ยก็คือ WebEx เนี่ยจะเปิดหน้าจอใหม่ให้พนักงานแต่ละคนเนี่ยดูแดชบอร์ดของตัวเองว่าอัตราการประชุมเป็นอย่างไรบ้างมีช่วงเวลาให้ทำงานเงียบๆอยู่กับตัวเองไหมใช่ไหมครับผมเห็นว่ามันมีประกาศออกมาพร้อมกันว่านอกจากนี้แล้วหัวหน้าทีมยังสามารถช่วยเข้าไปดูได้ด้วยว่าลูกน้องเป็นยังไงบ้างแต่ละทีม
ใช่ ใช่ ใช่คือถ้า integrate ในลักษณะขององค์กรครับก็ในโมดูลน่าจะมองเป็นลักษณะของทีมได้ว่าในทีมที่ตัวเองอยู่เป็นยังไง
ครับ อืม
แล้วก็ในภาพรวมขององค์กรอาจจะ section ที่ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ยจะมองเห็นเป็นยังไง
ครับ
ผมว่ามันดิวดาวได้ขนาดนั้นเลย
อืมอืม
ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์ที่ดีนะครับ เป็น dashboard ที่ให้ ข้อมูลที่วิเคราะห์แล้วว่าอาจจะมากเกินไปหรืออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ครับ อืมครับก็คือบางทีเราก็กลัวพนักงาน burnout กลายเป็นว่าอยู่กับว่าแล้วยิ่ง
ใช่ใช่
burnout หนักกว่าเดิม
ใช่กลายเป็นว่า
ครับ
work from home แล้วจะรู้สึกสบายแต่มันไม่ใช่ครับมันอาจจะแบบทำให้พนักงานของเราเครียดเกินไปอะไรเงี้ยครับไอ้เหล่านี้ก็จะช่วยมอนิเตอร์เหล่านี้ได้ครับ
อืมครับ ครับ ครับอันต่อมาครับอันนี้ผมอินนิดหนึ่งครับก็คือแบบว่ามีประกาศของ Cisco Duo ซึ่งเป็นบริการส่วนหนึ่งของ
ครับ
Cisco ที่ take เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งอยู่หลายปีแล้วนะครับผมเห็นประกาศว่ามีฟีเจอร์
ครับ
Security เพิ่มเติมขึ้นครับอยากให้ X เล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็ถือว่าเปลี่ยนโฉมครับก็คือผมว่าคนเราเนี่ยพยายามสร้าง security มากขึ้นไปเรื่อยๆในมุมขององค์กรเนี่ยก็อยากให้พนักงานมี
อืมครับ
password ที่ complex
อืม
complex ไม่พอต้องเปลี่ยนบ่อย
อ่า
อ่าหลังจากนั้นเอ๊ะรู้สึกไม่พออีก
ครับ
ทำ multi factor ไหมอ่าก็ทำอีกกลายเป็นว่าความเบื่อหน่ายหรือว่าความอะไรเงี้ยหรือความไม่คล่องตัวในการทำงานในการเปิดแอปอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าจะต้องมานั่งนั่ง
อืมครับ ครับ
key หรือว่านั่ง push notification กันทุกครั้งเลย
อืม
ทำให้ login อาจจะช้า
ครับ
ฉะนั้นฟีเจอร์ใหม่ที่ introduce เข้ามาใน Duo มันก็เลยใช้ฟังก์ชันที่เป็น passwordless
อืมครับ
กลายเป็นว่าโอเคแค่ใส่ username แล้วก็ให้มัน noti มาที่ตัว device ของเราที่
ครับ
trust แล้วก็สามารถเชื่อได้ว่าคนนี้เป็นพนักงานของเราจริงๆแล้วก็ปล่อยให้ผ่านโดยที่ไม่ต้องกรอก
อ่า
password เลย
อืม
ก็คิดว่าน่าจะลดเวลาของตัวพนักงานเองตัวของแอดมินในองค์กรอะไรเงี้ยครับว่าเดี๋ยวพนักงานลืมอีกแล้วอยากให้
อ่า
reset หรือว่าเปลี่ยน device ก็อยากทำนู่นนี่ใหม่อาจจะ device หลุดไปก็ต้องทำกันใหม่อะไรเงี้ยถ้าตัวนี้น่าจะมาช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการ
ครับ
manage ในมุมขององค์กรหรือว่า personal ได้ดีขึ้นครับ
ครับผมว่าการ reset device เนี่ยมันน้อยกว่า user ลืมเพราะมันหมดเองอ่าเราอยู่กับโทรศัพท์เนี่ยโอเคมันมีเคสหายบ้างนะแต่ว่าโหมันน้อยมากนะ
ลืม password อีกอ่าครับ น้อยก็คิดว่าฟังก์ชันเนี้ยถ้าเปิดใช้งานจริงก็น่าสนใจเลยทีเดียวครับว่าจะ implement ในองค์กรยังไงจะ trust device กันยังไงอะไรประมาณ
อืมครับอย่าง Duo เนี่ยอันนี้ผมอ่าน Duo มาสักพักหนึ่งเนี่ยครับจริงๆแล้วมันมีบริการ
ครับ
Identity Service เนี่ยอยู่หลายตัวในตลาดแล้วแหละตอนนี้แต่ว่า
ครับ
Duo เนี่ยเท่าที่เท่าที่ผมเคยสำรวจมาปุ๊บฟีเจอร์ในการ integration ของเขาเนี่ยกับซอฟต์แวร์ขององค์กรเนี่ยมันทำได้หลายท่า
ใช่ครับ
นะครับ
ก็อาจจะเริ่มจากใช้ SAML ธรรมดาก่อนแล้วก็อาจจะวาง
อืม
Device Gateway
อืมครับ
มาขวางรวมถึงถ้า enhance ขึ้นไปก็คือมี Network Gateway
อืมครับ
มาให้เพื่อทำ integration ท่าแปลกๆส่งข้อมูลตรงไปที่แอปพลิเคชันเลยก็ได้แล้วก็จริงๆในหน้า
ครับ อืมครับ
configuration นะครับ Duo ให้แม้กระทั่ง source code ว่าถ้าจะ integrate กับ Duo เนี่ย
อืม
ภาษาเนี้ยภาษาแบบนี้ภาษาลักษณะเนี้ยเอา
ครับ
source code แบบไหนไปแล้วลองไป insert ดูแล้วก็จะสามารถ
ลอง integrate ดู
integrate ได้เลย
อืมเพราะฉะนั้นแล้วถ้าแอปรับรับอย่างรับกับ Duo อย่างเนี้ยเนี่ยก็คือ user เนี่ยลงแอป Authent ของ Duo อย่างเดียวแล้วก็ล็อกอินได้ทุก service ในองค์กรในองค์กรแล้ว
ถ้าทุกองค์กรเลยใช่ทุกแล้วก็ภาษาเข้าที่ดูเยอะมากเลยครับก็ทุกเกือบทุกภาษาที่ใช้กันอยู่ปัจจุบันอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นที่เป็นเว็บธรรมดาหรือว่าเป็นพวกที่เป็นขึ้นมาเป็น
อืมครับ ครับ
mobile ก็รองรับทั้งคู่เลยครับ
อืมครับ ก็คือบางองค์กรก็จะมีแอปภายในของตัวเองสำหรับ interact กับพนักงานของตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ครับก็น่าสนใจครับสำหรับ Cisco Duo Passwordless นะครับก็เดี๋ยวถ้าได้ลองเล่นแล้วเดี๋ยวผมก็มาเล่าอีกทีละกัน
อืมครับ อ่าตอนนี้
ว่าว่าทำเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ยัง deploy เขาจะค่อยๆ deploy มาแทนทีละ region อยู่
ใช่ใช่ซึ่งซึ่งตอนนี้ใน region ทางไทยก็ยังไม่สามารถใช้ได้อ่าผมก็เข้าไปดูแล้วครับ
อืมครับ
ก็คือในหน้า config ก็ยังทำอะไรไม่ได้เหมือนกันอ่า
อืมครับ
ก็ยังไม่เห็นเหมือนกัน ก็รอลุ้นอยู่เหมือนกันครับ
อันนี้ผมมองเทรนด์ผมผมตามข่าวอย่างเงี้ยเทรนด์การใช้แบบ passwordless เนี่ยมันเริ่มมาขึ้นเรื่อยๆ ในองค์กรในช่วงหลังครับ ก็คือ Duo ก็ชิงว่าคนเริ่มสนใจมากขึ้นเนี่ยเขาก็ชิง implement ปล่อยมาเลย
ครับครับจริงๆผมเองก็สนใจนะครับ เพราะว่าผมก็รู้สึกว่า เรา login แอปในองค์กรอะไรเงี้ยเอ้ยมันทำหลายขั้นตอนเหมือนกันอะไรเงี้ย
password นั่น อ่าใช่ครับอย่างผมเองก็เป็นตัวชั่วร้ายในบริษัทอยู่ว่าบังคับ ทู เอฟ เอ ในบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรประมาณนั้น
ตัวต่อไปครับผมเห็นข่าวเรื่องอันนี้ผมไม่รู้จักเลยคือ Thousand Eyes
ครับ ThousandEyes ครับจริงๆ
ครับ
ThousandEyes เนี่ย Cisco เองเนี่ยซื้อมาตั้งแต่ประมาณเดือนสิงหาปีที่แล้ว
อืม
จริงๆ ยังไม่ได้rebrand โดยตรง
ครับ
ว่าจะเป็น Product ในกลุ่มของ Cisco ก็ยังใช้แบรนด์เป็น
อืม
ThousandEyes อยู่แต่ว่าในช่วงนี้ที่
ครับ
ThousandEyes เริ่มเข้ามาในมุมของ Network เยอะขึ้นเนื่องจากมันทำพวก
ครับ
Path Virtualize ได้
อืม
ทำให้การแก้ปัญหาภายใน Network เนี่ยทำง่ายขึ้น
ครับ
รวมถึงล่าสุดเนี่ยก็คือ Integrate เข้ามาใน Catalyst เก้าพัน
ครับ
อ่าสามารถที่จะใช้งานได้ถ้ามี license บน ดี เอ็น เอ ที่เป็น Advantage
ครับ
ก็สามารถใช้งานได้เลย ฟีเจอร์ก็คือตัว ThousandEyes เนี่ย integrate เข้ามาเป็น Enterprise Agent บนสวิตช์เลยทำให้จริงๆ แล้วเราสามารถ track สวิตช์ภายในจนถึง core หรือว่าจะ track ไปไกลกว่านั้นจนถึงในโลกของอินเทอร์เน็ตก็ได้เพราะว่า
อืม
ThousandEyes เองเนี่ยมันก็จะมีตัว agent ที่เป็น Cloud Agent ของ ThousandEyes อยู่แล้วในมุมของ
ครับ
Cloud ว่าจะไปแปะไว้ที่ประเทศไหน
ครับ
มันก็มีการ test ผ่านไปได้ว่าเอ๊ะถ้าเราจะ test ทดสอบหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถเรียกไปได้เลย ทีนี้แต่เดิมเนี่ยอาจจะต้องใช้ agent ที่เป็น appliance ทั้งหมด
อืม
ในการ trace ออกไป แต่ว่าถ้าเราอยาก trace จาก user ล่ะ เราให้ user ทำไม่ได้
อืม
อ่า ThousandEyes บอกเอ้ยไม่เป็นไร เราทำที่สวิตช์ที่ user ต่อเลย
อืม
อ่าก็ทำได้เหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือเรียกได้ว่าเริ่ม integrate เข้ามาเรื่อยๆเริ่มให้
ครับ
license เข้ามาใน device ของ Cisco มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
สามารถทำงานจากตัว Cisco ได้เลย
อย่างเงี้ยเนี่ยก็คือตัว Thousand Eyes เนี่ยมัน report สภาพ traffic ขององค์กรได้ทั้งหมด อย่างที่เราเจอบ่อยๆก็คือ User คนสาขานั้นบอกว่ามีปัญหาเข้าแอปตัวโน้น
ตัวนี้ไม่ได้อ่า
แล้วอ่าได้บ้างไม่ได้บ้างหรือว่าก็บอกว่าได้แต่มันช้ามากเลย
ไม่ได้บ้าง
เราก็ต้องไล่ debug กันไป
อ่าถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นยุคเก่าหรือว่าอ่าโอสคูนิดนึงเราก็ต้องมานั่งไล่แล้วเอ๊ะ
นะครับ
path เป็นยังไง trace เล้าจากปลายทางสาขานั้นเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราติดตั้งตัว
อ่าครับ ครับ
ThousandEyes ไว้บนสวิตช์ที่ปลายทาง
ครับ
เราก็สามารถที่จะดูจาก dashboard ของ ThousandEyes ได้ว่าอ่าในสาขาเดียวกันสวิตช์ตัวเดียวกันไหมที่จะวิ่งมาหาตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ภายในองค์กรมาทางไหนได้บ้าง
อืม ครับ อืม อ่า
อ่า เอ็ม พี แอล เอส หรือเปล่า หรือว่าวิ่งมาทาง เอส ดี แวน อะไรเงี้ยอ่ะก็ทางไหนที่ดีกว่า
ครับ
หรือว่าทางไหนที่ถูกต้องกว่า
อืม
ThousandEyes ก็จะเป็นคนวิเคราะห์ให้ด้วย
ครับ
ก็จะมีมุมมองที่แบบดู visibility ได้ดีขึ้น แล้วก็ select ได้ง่ายขึ้นครับ
อืมครับแล้วก็คือตัวผู้ดูแล
ว่าว่าเป็นยังไง
network เนี่ยก็เข้าไป attack ปัญหาได้ว่าโอเคมันมีปัญหาจริง เราจะแก้ไขมันยังไงอืม
ใช่มีปัญหาที่ส่วนไหน
ครับ
hop ตรงกลางเป็นตรงไหนอะไรประมาณนี้มันก็จะเห็นได้ง่ายขึ้น
อ่า ไม่อย่างนั้นเมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องนั่งอ่าเจ้าของแอปเป็นอะไรเจ้าของแอปบอกผมเข้าได้เร็ว
อ่านั่งไล่ทีละ hop ใช่
อ่าว่าไม่ใช่ผม พอซื้อบอกว่าผมก็ผมก็ยัง work ดีๆอยู่นะ
ก็ยัง work ดีอยู่อะไรเงี้ยแอปอื่นใช้ได้อยู่อ่ะก็เถียงกันไปเถียงกันมาระหว่างทีมที่เป็นผู้ดูแลแอปเป็นผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ทีมผู้ดูแล
อ่านะ อ่า นั่นมา ครับ
network อ่า
อ่านั่งปิงปองไปมาอยู่หรือสักก็บ่นบ่นไปนะครับ
ก็ก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมอ่าครับแต่ว่า tool นี้ก็จะเข้ามาช่วยแบบเห็นภาพในภาพรวมมากกว่า สามารถที่จะวิเคราะห์ปัญหาได้ตรงจุดมากขึ้น แล้วก็รวดเร็วมากขึ้นครับสำหรับ
ครับ
Thousand Eye
โอเคครับ จริงๆ ตัวสุดท้ายเนี่ยที่จะชวนคุยเนี่ยในข่าว Cisco Live เนี่ยดูเหมือนจะเป็นอันใหญ่สุดเลยนะครับ ก็คือ Cisco Plus อยากให้คุณเอ็กซ์เล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นในกับตัวนี้บ้างครับ
ผมว่าเพื่อนๆ พี่ๆ ที่ติดตาม Cisco อยู่แล้วอะครับ
อืม
ก็จะเริ่มรู้แล้วว่า Cisco เนี่ยกำลังจะเปลี่ยนตัวเองเป็นบริษัทที่ เน้นทางด้าน tech ด้านซอฟต์แวร์มากขึ้นอ่า
อืม
แล้วก็บริการต่างๆของ Cisco เนี่ยก็จะ move จากความเป็นการขาย license หรือว่าขายซอฟต์แวร์แบบ perpetual
อืม
อ่าเริ่มที่จะ go subscription มากขึ้นแล้วก็ให้
อืม ครับ
user ได้ใช้ให้ user ได้ renew แล้วก็ใช้งาน แต่ว่า Cisco Plus ครับที่ออกมาเนี่ยจริงๆ มองได้ว่า Cisco เรียกโปรแกรมประมาณนี้ว่า Network as a Service
อืม
อ่าก็คือเอ้ยคุณเหมือนเช่าใช้เลยเป็น Cloud Service แบบหนึ่งที่เป็น
อืม ครับ
Hybrid Cloud ว่าสามารถเข้ามาใช้แบบ on demand ได้
ครับ
โดยที่อาจจะมีรูปแบบในการจ่ายเงินที่ง่ายกว่าเดิม กว้างกว่าเดิม อาจจะแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนรายปีอะไรเงี้ยครับไม่ต้องลงทุนในครั้งเดียว
ครับ อืม
Pay per use ใช้เท่าไหร่ก็ใช้ก็จ่ายเท่านั้นอะไรประมาณนี้
อ่า
ก็เป็นลักษณะนี้
ครับ
โดยโปรแกรมแรกเนี่ยจริง ๆ เริ่ม launch แล้ว แต่ว่าในโซนใหญ่ๆก่อนก็จะเป็น ยู เอส ยุโรปแล้วก็ออสเตรเลียครับ
ครับ
ก็ยังไม่ได้เข้ามาที่เอเชียเท่าไหร่
อืม แต่ว่าแนวทางทั้งตัวฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์เนี่ย ถ้าเข้าโครงการนี้เนี่ย ก็จะ go ไปในรูปแบบของ subscription ไปทั้งหมดอืม
ใช่ใช่ใช่เพราะก่อนหน้านี้บาง product เนี่ยเริ่มที่จะถ้าฝั่ง cloud ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นซอฟต์แวร์ทั้งหมดเนี่ย go subscription ละ
อ่า
อ่าฝั่งฮาร์ดแวร์มันมีบาง product ที่เอ๊ะขายฮาร์ดแวร์บวก subscription มา
อ่า ครับ
อ่ามันลูกค้าก็เริ่มงงว่าเอ๊ะฉันจะได้ใช้จริงหรือเปล่า แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น Cisco Plus เนี่ยก็คือจริง ๆ มัน fully ที่จะมองทุกอย่างเนี่ยเป็น subscription เลยเป็น as a service อย่างเดียว
อ่าครับ
ฉะนั้น
ครับ
ก็จะใช้เท่าไหร่ เดี๋ยวตัวที่ช่วยมอนิเตอร์ของ Cisco เนี่ยก็จะรู้เองว่ามันก็จะต้องเติม resource เท่าไหร่หรือว่าใช้งานเพิ่มเติมเท่าไหร่
อืม อ่า ครับ
ก็จะรู้ได้ครับ
ก็จะคือคือสวิตช์เริ่มใกล้จะเต็มแล้วอะไรเงี้ยท่านก็จะช่วยดูให้เราก็บอกว่า เฮ้ย อัปเกรดไหมหรือยังไงอย่างนั้น
เอ่อเป็นลักษณะประมาณนั้นก็จริง
นั้นนั้น
ๆ วิธี deploy เนี่ยตามที่ดูครับก็น่าจะมีตัวมอนิเตอร์ด้วย
อืมใช่
ว่าเอ้ย consumption base ของปัจจุบันเป็นยังไง
ครับ
แล้ว growth rate ของอนาคตที่อยู่ในลักษณะใกล้และไกลเนี่ยจะเป็นประมาณเท่าไหร่
ครับ
มันก็จะมีการ predict ให้ด้วยว่าอาจจะต้องเติมไหมหรือยังไม่ต้องเติมอะไรประมาณนี้
อืมครับ อย่างครั้งนี้ Cisco มาเนี่ย หลายคนอาจจะแปลกใจหน่อย แต่ว่าในโลกของพวก compute เนี่ย ผมเห็นแล้วว่าผู้ประกอบการ cloud หลายเจ้าเนี่ยทำอย่างนี้สักพักหนึ่งแล้ว ก็คือบอกว่าคุณซื้อเซิร์ฟเวอร์มาแล้วก็จ่ายรายเดือนอ่าเป็นระยะรายเดือนเอา
อ่าครับครับ
ถ้าคุณจะใช้ license จากเซิร์ฟเวอร์ในนั้นก็ provision จ่ายเอาตามจริง เป็นชั่วโมงไม่ทำไปนะทีแล้วอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พอครบเวลาพอครบช่วง เอ็ม เอ ของฮาร์ดแวร์เนี่ย ก็บอกเขาได้ว่า เอ้ย คุณเปลี่ยน replace ฮาร์ดแวร์ให้เลย renew กันตามปกติ
อันนี้ผมเชื่อว่า Cisco ต้องมองว่ามาทีหลัง
อืม
อ่าแน่นอนครับเรา ตลาดคลาวด์ Cisco มาทีหลัง แต่ว่าความแข็งแกร่งของ Cisco เนี่ยคือเรื่องของ network ด้วยเรื่องของแอปพลิเคชันที่เอามาช่วยมอนิเตอร์ในส่วนที่เป็น
อืม
Cloud Service ด้วยอะไรเงี้ยก็
ครับ
Look and Feel เนี่ยเขาเคลมว่าเหมือนกับการใช้ Cloud บน Cloud จริง ๆ เลยแต่ว่าสามารถทำเป็นไฮบริดได้
อืม
มีทั้งบน
อืม
On-Prem ก็ได้หรือว่า On Cloud ด้วยก็ได้ก็คิดว่าจะเป็นรูปแบบการขายแล้วก็รูปแบบของ
ครับครับ
Product ใหม่ของ Cisco ที่อาจจะมาช่วยลูกค้าเติมเต็มได้เร็วขึ้นแล้วก็ใช้งานได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ ก็คือในแง่หนึ่งเนี่ยอย่างพวก cloud เนี่ยเราก็จะเจอกับ use case บ่อยๆว่าเฮ้ยมันมีช่วงเวลาต้องใช้อยู่อ่ะอย่างพวกช่วงนี้peak มากอ่ะเราก็อาจจะใช้อย่างพวก license software เนี่ยเราก็ต้อง provision เครื่องหลายๆเครื่องหน่อยแล้วก็แทนที่เมื่อก่อนเราจะซื้อ
อ่ะ
license มากองรอไว้ว่าช่วง peak อย่างเดียวเนี่ยพอเป็นพวก subscription base เนี่ยเราก็บอกว่าโอเคเราขอ provision เครื่องในเดือนนี้
อ่าแค่นั้น
เดือนเดียวแล้วก็โอเคใช้งานไปนะแล้วพอเดือนหน้าปุ๊บเราก็ scale down ลงรอไปอ่าผมว่าพวกนี้ก็น่าจะไปแนวทางเดียวกันว่ามี
อืมครับ
option ให้ลูกค้าสามารถ scale down
ใช่ผมผมว่ามีเพราะว่าด้วยความที่ว่ามันทำทั้ง
อ่า
on cloud แล้วก็
ครับ
on prem ทั้งพร้อมๆกันสามารถที่จะ
ครับ อืม
enable on cloud ได้ก่อน แล้วก็จริงๆมาจะจะมา adjust resource on prem ด้วยไหมอะไรเงี้ยก็แล้วแต่
อืมครับ ครับ
สำหรับโซนเราครับต้องรออีกสักประมาณปี
อืมครับ
ครับโดยประมาณโดยประมาณ ก็เพราะว่าครึ่งปีนี้ก็จะลงที่โซนสำคัญสำคัญก่อนเช่นออสเตรเลียอังกฤษเยอรมัน
ครับ
แล้วก็สหรัฐอเมริกาแคนาดาอะไรประมาณนี้ครับครับ
อืมครับเราจะมีเวลาดูให้ความชัดเจนขึ้นอีกพักหนึ่งว่าโมเดลจะเป็นยังไง
ดู ใช่ใช่ครับก็ว่าอันนี้เพิ่ง introduce มาในงาน partner แล้วก็ยังไม่ได้ลง detail มากว่ารูปแบบในการออเดอร์จะเป็นยังไงขั้นต่ำเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งสำหรับโปรแกรมนี้นะครับ
ครับอืม โอเคครับก็หลักๆในงาน Cisco Live ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ครับ
ใช่ปีนี้ Cisco Live ในมุมเทคโนโลยีอาจจะไม่ได้อัปเดตมาก ก็จะเป็นเรื่องของแนวแนว
อ่า
Product ที่อยู่ในกลุ่มที่เป็นมองถึง Experience ของ User เป็นหลัก
ครับ
มอง Outcome ของ User เป็นหลักมากกว่า
อืมครับอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกเลยว่า Cisco เนี่ยมันเน้นอย่าง WebEx เนี่ยเห็นงานเห็นอะไรผมว่าก็เข้าใจได้ว่ามันมีคนใช้มากขึ้นจริงๆอย่างมากในในช่วงปีที่ผ่านมาครับโอเคครับก็วันนี้มาแนะนำกันนะครับว่างาน
ก็เน้น ใช่
Cisco Live เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมามีอะไรบ้างนะครับในปีนี้เนี่ยผมก็คาดว่าเดี๋ยว Cisco เนี่ยก็จะมี Product หรือว่ามี Service อะไรใหม่ๆเนี่ยออกมาเรื่อยๆหรือว่าเราอาจจะหา Product มุมมองที่น่าสนุกกับ Product ของ Cisco นะครับมาคุยกันอีกนะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
อ่าครับ
ก็จริงๆ ยังมี Product อีกหลาย Product ที่ take มา แต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดตัวกับ
อ่า
Cisco เท่าไหร่ว่าเออเป็นตัวอะไรจะเอามาใช้อะไรอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวถ้าเขาเริ่มเปิดตัวแบบชัดเจนแล้วครับหลังจากที่เขาซื้อมาเนี่ยเดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังกันอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในองค์กรยังไงหรือว่าเอามาให้ทดสอบกันกับเพื่อนๆพี่ๆยังไงครับ
อืมครับ ครับ อืมครับ ครับ
ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณสมศักดิ์มากนะครับที่มาร่วมกันอีกทีหนึ่งนะครับขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับอย่าลืมติดตามรายการ
ครับผม
C THRU นะครับได้ในทาง Facebook C THRU และ YouTube C THRU Channel นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ